Our main event, Erik Morales against Manny Pacquiao.
สวัสดีครับไฟต์คลาสสิกครับรายการที่จะนำเอามวยโลกแห่ง
So get settled in for the rematch of what experts called the second best fight of 2005.
ความทรงจำในอดีต กลับมารำลึกความมันและ ความคลาสสิกกันอีก ครั้งทุกวันพุธทางเพจกีฬาเดลินิวส์นะ ครับ
Logic tells you this fight is the first early candidate for Fight of the Year in 2006.
ต่อเนื่องกันจาก สัปดาห์ที่แล้วเลยครับ ซ้ายมือครับเอ ริก โมราเลสขวา มือครับแมนนี่ปาเกียว
Thousands in attendance
เจอกันเป็นไฟต์ที่2ครับล้างตาหลังจากสัปดาห์ก่อนเราเอาไฟต์แรกที่ทั้งคู่เจอกันมาให้ชมไปแล้วนะครับ
and the millions watching around the world. Courtesy of Wynn Las Vegas, ladies and gentlemen,
เรียกว่าดุเด็ดเผ็ดมันครับก่อนที่โมราเลสจะชนะคะแนนไป
let's get ready to
อย่างสนุกตื่นเต้นนะครับ
rumble!
Let's get ready to the rumble ครับประโยคทองของ ไมเคิลบัฟเฟอร์มาเหมือนเดิมครับนี่คือการชก ล้างตาครับไฟต์ที่2ครับ21 มกราคม 2006 นะครับ
Fighting out of the blue corner,
ห่างจากไฟต์ แรก 10 เดือนพอดีครับ
wearing white official weight,
ชกกันที่โทมัสแอนด์แม็กเซ็นเตอร์ในลาสเวกัส
128 1/2 pounds.
รัฐเนวาดา นะครับสหรัฐอเมริกา
Professional record, 40 victories, including 31 knockouts, with only 3 defeats
สถิติปาเกียววันนั้นครับชนะ
and 2 draws.
40 แพ้2แพ้ 3 เสมอ 2น็อก
From General Santos City, Philippines, the two-time world champion, Manny
31 นะครับ เจ้าของแชมป์โลก 2 พิกัดน้ำหนักนะครับ แมนนี่แพ็กแมน
Pacman Pacquiao.
มา ปาเกียวครับไมเคิลบัฟเฟอร์แกลากเสียงนี่โอ้ โห
Fighting out of the red corner,
ขยี้หน้าดูครับ สวัสดีครับคู่ต่อสู้ของปาเกียวในวันนั้น
wearing white with black.
ครับ
Official weight, 130 pounds. Professional record,
สถิติชนะ 48 แพ้ 3 นะครับไม่มีเสมอน็อก
48 victories, including 34 knockouts, with only 3 defeats.
34 ครับ เจ้าของตำแหน่งแชมป์
Damas y caballeros de la zona norte, Tijuana, Mexico, the three-time world champion,
โลก 3 รุ่นครับ 3 พิกัดน้ำหนัก 4 เส้นนะครับ จากติหัวหน้าครับในประเทศเม็กซิโกครับ
Erik El Terrible
ฉายาเอลเทริเบรครับ เอริกโมราเลสครับ
Morales.
ไฟนี้นี่เป็นการชกชิงตำแหน่งแชมป์โลก ใน เป็นเข็มขัดอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับของ WBC นะครับในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทพิกัด 130 ปอนด์นะครับ แล้วก็เป็นการชกตัดเชือกด้วยครับหาผู้ท้าชิงแชมป์โลก
Fighting without his father in his corner. He fired his father as trainer and hired Jose Luis Lopez Sr., who has no previous great prominence in the sport.
โมราเลส กางเกงสีขาวนะครับ ส่วนปาเกียวนะกางเกงสีขาว
Manny Pacquiao did not get to wear the gloves he wanted to wear in the first fight because of a deal his then promoter, Murad Muhammad, made for him.
คาดดำนะครับ ไฟแรกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ ชมกันไปแล้วนี่โอ้โห
Tonight he gets to wear the Reyes gloves, which he says are better for a puncher and will give him more of a chance to score the knockout
เรียก ว่าสาว กำปั้นใส่ กันแทบจะไม่หยุดนะครับ 12 ยกนี่ ก่อนที่ปาเกียวจะ แตกที่ตาขวานะครับในยกที่
he's looking for.
5 แล้วก็
Because Morales is holding the right hand to the side of his head
โมราเลสเนี่ยเร่งเครื่องเข้า ป้ายไว้ครับ
rather than in front.
อย่างสนุกเลยครับ 10 เดือนต่อมาครับนี่คือไฟล้างตา
Either with his right jab or either right hook.
ยืน แยบครับปาเกียว
In the last 20 seconds, you saw Pacquiao twice land the straight left.
ตุยลำ ตัว ฮุก ขวาดักเอาแล้ว
Not a really big shot so far.
ครับ
This is the way the first fight went.
เอาครับ ปาเกียวตัด ล่างฮุก
They loosened up and traded punches most of the way.
ขวา มาคึกโมราเลสยิง 1-2 เต็มเต็ม
Morales backs Pacquiao up with a right hand.
เอา 1-2 อีกหมัดหนึ่งโดนอีกแล้ว ครับโอ้โห
Almost knocks him down with a right hand.
ไฟที่แล้วนี่ยกแรกปาเกียวก็โดนนะครับ
Stuns Pacquiao as he jabs and right crosses him into the corner.
โมรา เลสนี่เป็นประเภท
So the greater is a fact because Pacquiao is still able to land those straight lefts, but his balance gets to be so bad when he starts his exchanges.
ที่ หมัด แม่นนะครับ แล้วก็โอ้ โห สายตานี่ยังกระ เหี่ยวเลยครับ
And that's going to be a big factor.
แต่ว่าปา เกียวนี่
Two hard lefts inside by Pacquiao.
ต่อยไม่มีหยุดครับ มาจากทุกทิศทุกทางแล้วพลังหมัดนี่โอ้โหเชื่อขนมกินได้ครับยิง 1-2
Straight left through the center again.
Pacquiao is targeting that left hand effectively in this round. He threw it,
โมราเลสนี่
by his own admission, way too often in the first fight.
เพิ่งจะ เปลี่ยนเทรนเนอร์ด้วยนะครับไฟนี้โอ้
The idea is to get inside and set it up.
โหโดนปาเกียวเข้าไป2 หมัดซ้ายยิงซ้ายลำตัวอีกหมัด หนึ่ง
There's a good body shot by Pacquiao. Morales momentarily stops him with a right.
หลังจากทั้งคู่เจอกันในไฟแรกเมื่อ10 เดือนก่อนหน้านี้นะครับ
They're sizing each other up in another way right now.
ก็ ต่างฝ่ายต่างไป ขึ้นเวทีมาอีกคนละไฟ ครับ
A flurry at the end of the round by Pacquiao, another landed left hand.
อ้าวดูจังหวะท้ายครับมาปาเกียว ได้ตบหมัดเก็บอาการครับจะ บวกหมด
Morales tries to come back with one of his own.
ยกก่อน
Pacquiao spaced some left hands out through the round. Interestingly, if you look at CompuBox numbers for round one, just like the first fight,
ยกที่2ครับว่ากัน ต่อ หลังจากไฟแรกนี่ทั้ง คู่ก็ไป
Morales throwing fewer, landing at a higher rate.
ขึ้น สังเวียนมาคนละไฟนะครับ เคาะสนิมอุ่นเครื่องนะครับ
Pacquiao throwing more, landing at a lower connect percentage.
ต่อยรายการเดียวกันซะด้วยนะ ครับ
Pacquiao actually had a 12-5 edge in power connects according to CompuBox, but the three right hands by Morales
ปาเกียวนี่ ชนะ เฮก เตอร์เวลัสเกส นะครับชนะ TKO ไป
may have won the round.
ขณะที่โมราเลสนั้น ขยับขึ้นไปในพิกัด 135 นะครับหรือว่าพิกัดไลท์เวทนะครับปรากฏว่าพลิกล็อกสิ้นดีครับไปแพ้เอาซาเฮียราฮิมครับ แพ้คะแนน
Pacquiao more of an attacker. Morales is a guy who can lead or counter,
แล้วก็ ไฟนี้ก็ลดกลับลงมา ต่อย 130 ปอนด์
and his counter-punching helped him to win the first fight.
ครับ ก่อนชกก็มีข่าวว่าโอ้โหลดน้ำหนักเยอะทีเดียวครับมีปัญหาพอสมควรนะครับโมราเลส1 2 3 ปาเกียวยิงซ้ายลำตัวต่ำไปหน่อยครับมา
As we said, both guys will hit and get hit.
เอาครับ ยอดมวยครับก็แตะ
Well, Batista just enough of the right hand.
นวมกันแล้วก็ขอโทษขอ โพยแล้วก็ชกกัน
I'm primarily looking for a straight left through the middle.
ต่อครับ ยิงซ้ายเข้า
There it is.
A hard left hand by Pacquiao backs Morales up.
หน้าไป หมัด หนึ่งปาเกียว ก็แทกครับยิง 1-2 โอ้เต็มเต็มครับเอาครับโมราเลสต้องถอยเหมือนกันครับ
Another hard left touches up Morales and
บวกซ้ายมาปาเกียวโอ้โหเอาเลยครับดูสิ
momentarily stuns him.
ครับคู่นี้
Always fights back when he's stunned.
นี่
There's so much for the boxer.
ปาเกียวครับทิ้งทั้งไหลทีเดียว
The war is on.
What separates fighters
เอาเลย ครับ เข้าอีหลอบเดียวกับไฟ
like Morales is
แรกอีกแล้วครับ
they won't take a punch for an answer.
สาวกันไม่หยุดนะครับ คู่นี้นี่
They're going to reply.
ขยับเข้าไปหาใหม่ครับปาเกียวไฟนี้นี่เดิน เบียด เดินบี้เลยครับยิงซ้ายเต็มๆโอ้โหเอียงไปแล้วครับโมราเลส
Pacquiao says he's
And it
and there we
ยังเก็บอาการ
almost knocked Morales down with a left.
เอาเลยครับปาเกียวมาเป็นชุด
Straight lefts are landing right between the gloves.
เหลืออีก เกือบ1 นาทีนะครับ
And Morales has not stopped a straight left hand at all tonight.
โมราเลส จะเอาคืนเหมือนกันนะครับโดนซ้ายปา
No, he doesn't have any defense. The only defense he has is to just fight.
เกียวไปอีกหมัดหนึ่ง ว้า ดูครับ
Pacquiao just missed with a left Might have sent Morales
His defense is offense.
ปา เกียวนี่ต่อยไม่หยุดนะครับ
home early.
ขณะที่โมราเลสนี่รอจังหวะบวกแล้วครับ
Morales comes back with a straight left hand and chopping rights and does damage of his own.
เอาครับ โดนกระเด็นออก ไป แหม
Well, he could not stop Pacquiao straight left.
ยังหาจังหวะต่อยเข้าจุดโฟกัสไม่ได้ครับปาเกียว อัป คัต
It's hard to tell yet whether the puncher's gloves are having an effect,
1-2 เอาแล้วครับตัดลำ ตัวโอ้โห
but Manny Pacquiao is throwing that left with abandon.
โมราเลสโตมา 3 หมัด ปลาย ยกแล้วครับปาเกียวขยับเข้า
And remember,
มา
Morales is still wearing titanium gloves, which are more padded
ฮุกขวาเข้าหน้า ไปหมัดหนึ่ง โมราเลสยิง 1-2 คือยิงขวาอีกหมัดหนึ่งเต็มเต็มหมดยกครับโอ้
and see-through according to punchers,
โห
less damage. Another great round.
ดูครับ2ยกน
Is just to outfight him,
ี่ ซัดกัน
but he's landing straight left hands at random.
ถึงเลือด ถึงเนื้อไปแล้วครับ ซ้ายเต็มจะงอยคาง
And Pacquiao forward is
มือขวาไม่ คว้าเชือกเอาไว้นี่หล่นแน่นอนครับเมื่อสักครู่นี่
arm puncher very often.
Yes, Pacquiao punches directly, as we say, through you.
ยก 3ครับ
He doesn't punch just to make contact. He tries to punch completely through you with all of his weight.
ผู้ตัดสินบนเวทีวัน นั้นนี่เป็นเคนนี่เบลเลสนะ ครับ
CompuBox numbers in round two, Morales 20 out of 75, Pacquiao 23 out of 87, Pacquiao with an 18-14 edge and power connects.
ก็เรียกว่าเป็นมือหนึ่งของรัฐลาสเวกัสเลยครับใน ยก หนึ่งครับ
The positioning of Erik Morales' right hand, Manny,
ดูเสียง เชียร์นะครับ
shows you that he's far more concerned with his ability to throw it than with blocking Pacquiao's left.
แมนนี่มาแล้วครับ แฟนมวยฟิลิปปินส์สิ ไม่น้อยครับยิง
That's right.
ขวาโอ้โหขวา
It's a big hit.
เข้ากราม
I saw at the end of the round, seemed like a little wobble in Morales' leg as he went to the corner, something I've never saw before.
โดน ซ้ายอีกหมัดหนึ่ง
Seems to be a little unsteady.
โมราเลสตุยลำตัวคืนยิงขวา
Hard right hand by Morales over the top,
บนโอ้ โห เต็มยิง ขวาอีกหมัดหนึ่ง
and a left hook by Morales.
ปา เกียว
And now he's got Pacquiao on the defensive.
โดนเข้าไปเป็นยังไงครับ
Seesaw fight already, early in the third round.
ไฟแรกที่เจอ กันนี่ปาเกียวบอกว่าแหมแผลแตกที่ตาขวาของเขาตั้งแต่ ยก 5 นี่
Yeah, okay, I wondered if you were talking about Morales or Pacquiao.
มันรบกวนเหลือเกิน
No,
ครับทำให้รูปเกมนี่
Morales is using his left jab effectively.
And some people say he won the first fight with his jab, although certainly the right hand wasn't exactly in the holster.
ไม่เป็น อย่างที่เขาต้องการนะ ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนวมครับแหม ไฟโอ้โหโดนขวาโมราเลสเต็มๆนี่ก้นเตี้ยนะครับเมื่อสักครู่ นี่
Combinations, it's Morales who dominates the exchange.
ตบหมัดเก็บอาการครับ ทะเลอะทะ ล่าเข้าไป
And he goes back to work with the jab and the right hand.
นี่ โมราเลสแกแม่นนะครับ แม่อ้าวเหรอครับปาเกียวยิงซ้ายโมราเลส
Pacquiao isn't stopping
ผายมือ
Morales' right. Morales isn't stopping Pacquiao's left.
อัปคัต บวกกันโอ้ โหขวาเต็มๆ
It's a good thing that both of these guys have good chins.
เอาโมราเลสเอียงออกไปเหมือนกันครับ
They're trading their money punches and at pretty close range from time to time.
แหมจะ ว่าด้วยเรื่องนวมสั้นหน่อยครับแหมต่อยกันไม่ให้หยุดพักเลยครับ
The distance between them expands and contracts according to what Pacquiao wants to do.
ไฟที่แล้วนะ ครับอย่างที่ใครถ้า ได้ชม
Mostly Morales stands his ground.
ไปเมื่อสัปดาห์ที่ แล้วนี่ก็คง
Well, right now, man, the big factor still is
ได้ ทราบไปแล้วนะครับว่า แหม ทางผู้จัดการของปา เกียวคือมูราดโมฮัม
Morales is a much more solid fighter balance-wise than Pacquiao.
หมัดนี่ไปเจรจาแล้ว ไป
Pacquiao a lot of times at the end of his combinations
ปล่อยให้โมราเลสเลือกนวม ที่ถนัดนะ
looks like he's hurt when he's not because his balance is so bad.
ครับก็คือยี่ห้อวินนิ่งนะครับ ซึ่งปาเกียวบอกว่ามันแหม
Pacquiao is a blunt instrument.
สันหมัดมันหนาครับมันไม่ใช่นวมสำหรับมวยกำปั้นหนักอย่างเขาครับไม่ถนัดเลยครับว่าอย่างนั้น
Just come forward.
CompuBox numbers in the third.
ไฟนี้นี่เลยใส่ไว้ในเงื่อนไข
Morales 21 out of 68. He had a very good round.
เลยครับว่าต่างฝ่ายต่างเลือกนวมที่ตัวเองถนัดนะครับ
Pacquiao 13 out of 67. Morales with an edge and power connects.
โมราเลสก็ เลือกใส่นวมวิน นิ่งของญี่ปุ่นเหมือนเดิมครับขณะที่ปาเกียว
If you're scoring, you might want to say, although they've been close rounds,
เนี่ย กลับไปใส่ยี่ห้อเคลโตเร
that it appears Morales might have won the first and the third, Pacquiao the second.
เยสครับของ เม็กซิโกนะครับ
Let's see what Harold Lederman has To say as we go to his card.
ซึ่งแหม ถนัด นะครับ
Okay, Jim, you got it exactly the way I've got it. 29-28, 2 rounds to 1.
แล้วก็ที่เรียนเอาไว้ตั้งแต่
Erik El Terrible Morales.
ต้นนะครับว่า
Jim, let's talk about that second round for a minute.
โมราเลสไฟ นี้นี่เปลี่ยนเทรนเนอร์ ด้วยนะครับ
The rule is if you get hit with a clean shot and you go into the ropes,
หลัง จากที่เขาแพ้พ ลิกล็อกแพ้ไซเฮรา
if you caught helplessly up in the ropes, the referee can call it a knockdown.
ฮีมนะครับไฟ ก่อนหน้านี้นี่ก็ แยกทางกับ โฮเซ่โมราเลสครับซึ่ง
Morales did get caught.
เป็นทั้ง
He did go into the ropes, but I thought it was more of a slip.
พ่อเป็นทั้งเทรนเนอร์ครับ โอ้โหดัก ฮุกซ้าย
He was a little off balance. I didn't feel it landed.
ปาเกียว กระเด็นแต่ว่าวิ่ง
It wasn't there.
เข้าไปใหม่ครับ
This time, as Pacquiao went to attack, Morales caught him with a right.
ต่อย กึ่งๆ จะ ไม่มีตำราเหมือนกันนะครับแต่
And they have exciting styles themselves.
ว่าแหม
That's good for boxing.
speed หมัดเร็ว แล้วก็มาทุกทิศทุกทาง
Excellent counter right hook by Pacquiao. That might begin to inhibit Morales' play.
โดน ซ้ายโมราเลสหน้าหงาย
But Morales with a stiff left knocks Pacquiao's head back and does it again.
โมราเลสลุยเข้าไปครับยิงขวาอีกหมัดหนึ่ง
When Morales effectively picks his shots
ดูครับ ยกมือสวมหมวกกันน็อกแล้ว รอ
and then goes back to defending afterward, he's very effective.
ดักเน้นๆนะครับโมราเลส นี่
That little left jab Morales is very effective.
หลังจากไป แพ้ซาเฮรา ฮิมนี่เขาแยกทางกับโฮเซ่โมราเลสนะครับ
Morales
ซึ่งเป็น
tends to get
Uppercut by Pacquiao.
ทั้งพ่อทั้งเทรนเนอร์นะครับดูแลกัน
Good shot.
marked up around the nose and eyes, and it's already
มาตั้งแต่ออนแต่ออกแล้วครับ แล้วก็
beginning.
ไป ดึงเอาโฮเซ่ห
He's got a high ridge bone in his nose
ลุยส์โลเปสมาเป็นเทรนเนอร์แทน
that swells up right away as soon as he starts getting hit up.
ครับ ไฟ แรกเลยครับไฟนี้
But
เจองานช้างเลยครับ
Well, his nose comes in sections.
ยิงซ้ายลำตัวอ้าว
Sections, I should say. I mean, seriously, if you were distributing tickets along Eric's
It's a great.
โฮเซ่โมราเลสนี่
nose, you could divide them into four seating sections.
เพิ่งจะเสียชีวิต ไปเมื่อ
Well, I see it as a great
ปี 2016 นี่เองนะครับคุณพ่อของเอ
hawk nose,
ริกโมราเลส
a hawk circling,
ก็เส้นเลือด
looking for prey.
ในสมองแตกนะครับแล้วก็นอน
It gets broken in a lot of fights, but he's used to that.
โคม่าอยู่ 1 สัปดาห์ ครับก็เสียชีวิตไปครับด้วยวัย 60 ปี
He's had a good round here in the fourth as he continues to drive Pacquiao back.
ยิง 1-2 ครับ
Pacquiao threw 81 jabs in the first two rounds, but has begun to slow down on that and go back to the routine of power punching all the time.
ปลายยก 4แล้วครับ กระแทก แยบมา
That helps Morales to find his opening.
3-4 หมัด เลยครับ ปาเกียวยิง 1 2 3 ต่อยส่งมุมไปเลย
Good
ครับ
and landed 11. Pacquiao fired 29 jabs in the fourth round,
ยกที่ 5 ครับว่ากันต่อ
Hurry, hurry, hurry.
landed only 3. He was very effective with the jab in the first couple of rounds. Now Morales is beginning to solve that. And I think he's solving it, Manny, simply by peppering Pacquiao with his own jab and making Pacquiao concentrate on defending against that.
ก่อนชกไฟนี้นี่ ร้านพนันใน ลาสเวกัสนี่ก็
Yes, and Pacquiao has gotten away from landing his straight left to the center that he was landing earlier.
ยังให้ปาเกียวเป็นต่อนะ ครับ ทั้ง ที่แหมไฟแรกนี่แพ้มาครับ
Maybe that's because he's not landing his jab anymore either.
เป็นต่อแต่ว่านิดหน่อยครับ เรียกว่าปลายจมูกแล้ว
And Morales has moved his right hand over just a little bit,
ครับว่ากันอย่างนั้น ประมาณ 19 ครับ
just a tiny bit in front of his face.
โอ้ย 1-2 สวยครับโมราเลส
Left and right by Morales.
The left jab started it.
เต็ม
And he seems like he doesn't have a defense.
แหมแก ออกหมัด
Normally when you're fighting a guy that's right hand and you're
สวยงาม เลยครับโมราเลสนี่ บวก โดนซ้ายปาเกียวไป
supposed to try to parry that punch off, pick it off.
หมัดหนึ่ง
But Pacquiao isn't picking it off. He just has really no defense for it. He just jabs over his shoulder.
แพ้มาเก็บเอาซ้ายลูกนี้เต็มนะครับโอ้โห
Hard left hand lands for Pacquiao.
With his Reyes gloves on.
โดนเข้าไป
Exactly. That was a solid shot.
ยิงครับคืน
If the knockout coach was looking for a knockout, he might have thought he'd gotten something there.
ขวาอีกหมัดหนึ่ง เอา แหมเป็นประเภทโดนไม่ได้ครับโมราเลสนี่จะเอา คืนทันที
That's the biggest thing always. Pacquiao actually lands big shots A lot of time he leaves himself in a bad position.
But Morales is landing the more tactically significant blows.
ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับ มวยแพ้มาไฟแรกนะครับแต่ว่าไฟ2ขึ้นมาก็ยังเป็น
He's doing what he wants to do.
He's landing the effective blows, the very
ต่อนะครับ แต่ว่าเป็นต่อน้อยหน่อยครับ
clean blows.
Again,
ค่าที่ว่าไฟล่าสุดนี่แหมโมราเล
Pacquiao shakes his head as Morales clocks him with a jab.
ส ฟอร์มไม่ดีครับว่าอย่างนั้นแล้วก็ ลดน้ำหนักพอสมควรนะ ครับไฟนี้
Look at the upper body movement of Erik Morales.
ก็มีรายงานเหมือนกันนะครับว่าโมรา
It has brought a lot of energy tonight.
เลสพยายามจะเจรจาครับให้ปาเกียวยอมต่อยในพิกัด catchweight นะ
Perfect 1-2s.
ครับประมาณ 132 133 ปอนด์นะครับประมาณ
Left jab and right cross. Pacquiao fires the left up the middle and lands again.
นั้น แต่ว่าปาเกียวไม่ยอมครับ
And lands again.
อ้าวครับ ปาเกียวลุยเข้าไป
And lands again. And Morales comes back with a right.
ยิงซ้ายเต็มครับหมัดนี้
Morales does not have a defense for the straight left.
แกต่อยแบบไม่ต้องง้างเลยครับปาเกียวนี่
That's the only weakness that he has.
แม่
He's a true Mexican fighter. If you don't hit him, he's insulted.
ฮุกซ้าย
That's no small weakness, Emmanuel.
อัปเปอร์คัต นี่จะ
It's a major weakness, especially when you have a guy like Pacquiao that
โดนเยอะเหมือนกันนะครับโมราเลสนี่ทุบไปทุบมา นี่
can punch with so powerful with that left hand.
แล้ว มวยตัวเองลดน้ำหนักเยอะนี่แหม มันอ่อนไม่รู้ตัวเหมือนกันนะครับ ยิงขวาสองหมัดสวย โดนซ้ายหน้าหงายไปครับปาเกียว
And Pacquiao doesn't have a defense for the left jab of Morales.
นี่เวลาแกได้นี่แกก็ ฉายเป็นชุดนะครับโมราเลสนี่
So if the question was, will tonight's fight be significantly different in appearance than CompuBox numbers through the fifth round.
หมดยก ยกที่6 ครับดูกันต่อ
Morales has landed 24 more punches.
ไฟล้างตาของ
Pacquiao has thrown 56 more.
คู่ มวย
What is exactly the same as in the first fight is that Pacquiao is averaging only 3 landed jabs per round now.
เรียกว่า วิกแตกครับ ในรุ่นกลางครับ ในยุค ปี 2006 นะครับ
That's exactly the way he was in the first fight. Morales
เอริกโมราเลสครับ
tripling him in connected jabs.
กับแมนนี่ปาเกียว
It's the big difference in the fight.
5 ยกที่ผ่านมานี่ก็ยัง คู่ขี้นะครับ
Fast pace. After this round, we'll be halfway through.
รูปเกมนี่คล้ายๆไฟแรกเลยครับ ผัดกันลุยผัดกันจ้วงครับ ขโมยต่อยซ้ายสวยยิงซ้ายลำตัวขวาบนอีกหมัด หนึ่ง
Right hand catches Morales.
ฮุกขวาอีกหมัดหนึ่ง อ้าว
And another right hook as Pacquiao follows up immediately.
ยิง ซ้ายเข้าหน้าอีก
Morales goes back to the jab.
หมัดหนึ่งโอ้โหปาเกียวเปิดยก
Pacquiao lands a straight left.
นี้ทำได้ดีครับอัปเปอร์คัต1 2 3 4 5 6 7เลยโอ้โหปาเกียว
Pacquiao's energy level going up.
ต่อยทีเป็นชุด
That was
ๆโมราเลส ยัง
about a tough 10 or 12 seconds for Morales,
ต่อยไม่เข้าเท่าไหร่ครับยก นี้ บวกกัน
and here he comes right back.
ต่อย ฉวัดเฉวียน
I was just going to say that Pacquiao reminds me of that, what's the commercial about the energy of the bunny or whatever.
ไปมาที่ หวาดเสียวครับ คือพลังกำปั้นทั้งคู่นี่
And just when I was getting ready to say that, Morales comes back again.
โดนจุดโฟกัสเต็มๆนี่ก็หล่นได้ ทั้งคู่นะครับ
Take Pacquiao's best shot.
Yeah, Morales has a good chin.
อัปเปอร์คัตโอ้โห 3-4 หมัดโมราเลส โดนเต็มนะครับโอ้
His face is getting worse now.
โหเอาเลยครับ
His nose is broken and twisted to one side.
มีอาการ ครับ ซึมไป เลยครับโมราเลสโดนเข้าไปชุดเมื่อสักครู่
And it's given new energy to Pacquiao, too.
ปาเกียวแหม ซ้ายไม่ถนัดดีครับ
No question, Pacquiao has rearranged Morales' nose.
โมราเลสโตมา
With, I believe, his right hand.
สัน จมูกนี่เริ่มจะบวมๆลงมาแล้วครับโมราเลสโดนซ้ายไปอีกหมัดหนึ่งปาเกียวลุยโอ้โหเป็นชุด
Pacquiao landing 1, 2, 3, 4, 5 shots inside.
ตัดลำ ตัวครับ
He's having a big round here.
โดนเข้าไปเยอะๆดิชักจะเอวอ่อนเหมือนกันนะครับโมราเลสนี่
Already, Pacquiao's thrown 52 power shots in the round and connected on 21 of them.
1 2 3 แหมยกนี้ปาเกียวน่าจะค่อนข้างชัดนะครับ
If those gloves are going to make a difference, it's going to be their cumulative impact, because
ตุย อ้าวครับโต้ขวามา ปาเกียวเฉยๆครับ
Morales just can't be knocked out with just one punch. He's only been down once in his career,
ขยับเข้าไป อีกครับปาเกียวเดินกดดัน หน้าดูตัดขวาลำตัวโอ้โหหายใจยาวเลยครับ
and that was not clean knockdown that hurt him.
โมราเลส
He's never been knocked out.
แหม
Well, that's
Manny Pacquiao has never won a decision.
ยิง 1 2 3 โอ้ยเต็มนะครับนี่ เอาครับปลายยก
Pacquiao
มาเป็นชุด ครับปาเกียว
going right now. He wants to try to knock out Morales. Really try to knock him out.
เบเลส ดูจ้องเหมือนกันนะครับแล้วก็เอียงมา
What a round
หมดยกพอดีครับ
for Manny Pacquiao. He completely
โอ้ระฆังช่วยเลยครับโมราเลส
Knows that he's in trouble.
You saw the numbers if you were watching the graphic.
ยก 6 โดนเยอะนะครับ
Pacquiao landing 32 power shots
ทั้ง
out of 84 in the sixth round.
เรียกว่าเข้าเป้า ที่ใบหน้า
Harold, how do you have it through six now?
ปลายคางนี่รวมถึง
Okay, Jim, 4 rounds to 2,
ตัดลำตัวเนี่ยครับโอ้โห
58,
อ่อนชัดเจนเลยครับโมราเลสยก 6ที่ผ่านมา
56, Erik Morales. Jim, I thought Erik did win 3 rounds in a row, rounds 3, 4, and 5. Round 6 was huge for Pacquiao. I didn't think he did enough to make it a 10-8 because Morales fought back. But be as it may, 4-2, Morales.
I have it 3-2 and 1.
ฮาโรเลเดอร์แมนที่ เป็นทีมงาน
Good right hook to the body by Pacquiao.
ของ HBO แล้วก็นั่งให้คะแนน
Morales catches him with a left hook.
อย่างไม่เป็นทางการอยู่ข้างเวทีนี่ยัง ให้โมราเลสนำนะครับแต่ว่าคะแนนนี่มันใกล้เข้ามาแล้วครับ
Turns it back around for the moment. Draping Pacquiao against the ropes with lefts and rights.
เอาแล้วครับ เป็นโอกาสของ โมราเลสบ้างครับดันปา
Manny looking to get in a left-hand shot.
เกียวเข้าไปติดเชือก
Backs Pacquiao or backs Morales off. Here comes the Mexican Warrior again.
มาดูครับปา เกียวก็ท้าดวลเลยครับยิงขวาหมุนออกมา ผายมือบอกไม่เท่าไรเลยอัปเปอร์คัตโมราเลสเอาจะเอาคืนเลยครับยกที่แล้วโดนไปเยอะ
Both of these guys have good chins.
What incredible competitors both of these guys are.
ปาเกียว ยิง ซ้ายเอา
Just when you think they are fading,
บวกการตัดลำตัวครับแหมหมัด
they come back.
Yeah, but Morales hits a little weak
เคาะขวา สีข้างนี่ลายกาดนะครับ อัปเปอร์คัตลูกนี้
Oh, hard right hand by Pacquiao after Morales landed a good job.
เต็มครับโมราเลสโดน เข้าไป
Erik tries to load up on one big punch and misses it.
ยิงซ้าย แหมก็ดูคึกกว่าครับปา เกียวนี่
Pacquiao is getting more and more accurate as these rounds progress.
ดู โมราเลสดูจะโหยโหยครับยิงซ้ายลำตัวอีกหมัดหนึ่งโอ้
Hard left hand over the top.
Morales is taking tremendous punishment.
โห มวยลดน้ำหนักเยอะๆแล้วโดนตัดสีข้างแบบนี้นะครับ
Even a rock will break open if you hit it often enough.
Yeah.
แรงมันหาย
Yeah, Pacquiao punches with more snap, more crispness.
โดนอีกแล้วครับ ขวาซ้ายบนบวกกัน แต่ว่า
And Morales is punching with a sheer determination.
ประมาทไม่ได้นะครับโดนของโมราเลสเข้าไป นี่ก็กระเด้งกระดอนออกมาหลายทีแล้วนะครับ
We talked about balance in the past. It's Erik Morales who is wobbling now,
ปาเกียวซ้ายบนอีกหมัด หนึ่ง
Yes.
as his legs have clearly been affected by the pummeling that Pacquiao has delivered in the last round and a half.
โอ้ โหว่าแกได้
And probably all of the last 15 fights
ข้างล่างหน้า จอที่เห็นตรงนั้นเนี่ยครับตรงกลางเมื่อสักครู่เนี่ยฟลอยด์เมเวเทอร์นะ
prior to this.
ครับแหมวันนั้นมานั่งเชียร์ปาเกียวอยู่ด้วยครับ
So much power.
There's also a cut over one of Erik Morales' eyes, but it isn't bleeding profusely yet.
ปาเกียวทำได้ลุกขึ้นมา เฮ ภายหลัง นี่ก็แหมเป็น
Another hard left hand inside by Manny Pacquiao.
คู่ปรับกันนะครับ
You saw Eric's head snap back.
นะครับที่เห็นตรง
Morales continues to try to press forward and fight.
นั่นแหละครับ
Doesn't know any other way.
นั่งอยู่ตรง แถวที่ประมาณแถวที่3นะครับตรงกลางหน้า จอเลยครับ
That those punches are affecting his conditioning
หมดยก
Badly.
He's got problems.
ยก 8 ครับดูกันต่อมวยคู่นี้กำหนด
In the last two rounds, by CompuBox count,
12 ยกนะครับ
Erik Morales has taken 50 power shots from the fists of Manny Pacquiao, maybe the hardest puncher in the sport
ชิงเข็มขัด WBC Inter ครับรุ่น ซูเปอร์เฟเธอร์เวท
in these lower weight classes. Somehow, Morales is still standing up,
โมราเลสเป็นเจ้าของ
still fighting back, but the momentum in the fight has shifted in favor of Pacquiao.
แชมป์นะครับ เพราะว่า ก็ได้มา จากการเจอกับปาเกียวไฟต์แรกนั่นแหละครับ แต่ว่าคู่นี้นี่แหมเข็มขัด WBC Inter นี่ พูดกันตรงๆก็แหม ไม่ได้มีความหมายเท่าไหร่เลยครับ
Word to Morales' corner
เนี่ยยิ่งกว่าคู่ชิงแชมป์ โลกอีกครับโดนดักขวาไป2
via interpreter Ray Torres,
หมัดปาเกียว
his legs are just tired. That's what he needs.
Yeah, and the last thing you need to do is start rubbing the leg, because a massage will take whatever energy you have in your legs out.
เรา เนี่ยครับผู้บรรยายเอมานูเอล
I strongly disagree on the act of rubbing, massaging, and rubbing anything in a fight like that.
สจวตนะครับนั่งบรรยาย อยู่วันนั้นนะครับ สุดยอดเทรนเนอร์เจ้าของครองส์ยิมมันเรื่องชื่อนะครับ บอ กว่าระหว่าง
Patrick watched Tommy Hearns get his legs rubbed
ยกนี่ เห็นได้ชัดนะครับเพราะว่าพี่เลี้ยงของ
accidentally and inadvertently prior to going up against
โมรา เลสนี่ต้องนวดขานะครับ เพราะว่า
Marvelous Marvin Hagler.
That's the one thing that I'm adamant about.
โมราเลสมันบอกว่าขาสั่นไปหมดนะ
The last few days, definitely no rub down.
ครับเหมือนมัน แหมมวยแรง มันน้อยครับอ้าวโดนปา
Hard right hand by Pacquiao drives Morales back.
เกียวอัปเปอร์คัตอีกหมัดหนึ่ง
He fires another right hook. He's been so good with the right hand tonight.
โดนแหมดัก ขวาสวยครับแหมปาเกียวทะเลอร์ทะล่าเข้ามา
Morales with a brilliant counter right.
Yeah, but Pacquiao just seems to be able to take everything that comes at him.
นะครับขาเริ่มไม่ไปเลยครับโม ราเลสนี่
Morales is going to have to work hard to find something to stem the tide. His jab seemed to be dominating the fight for 3 rounds, but Pacquiao has gotten past it
footwork เริ่มจะ หายครับ ดูครับเดิน
Yep.
in these past 2.5 rounds.
แกว่งแกว่ง ชอบก้นนะครับว่า
And the straight left is beginning to find a target.
นี่ครับมวยลดน้ำหนักเยอะ โอ้โหอัปเปอร์คัตสวยครับหมัดนี้ปาเกียวมาเป็นชุดโมราเลสจ้วงแล้ว
Right hand again. More effective right hand punching, and now Morales seems to be saying to himself, all right,
เอาแล้วครับ จ้วง ขวา แหมว่า ได้ที แกตาม
I better just let it go and rip it.
เป็นชุด ปา เกียว
I might as well go ahead and take whatever I'm going to take in return.
โยกหลบครับ
I have to throw.
แรงแทบจะไม่เหลือครับแต่ว่ามา ด้วยเรียกว่าศักดิ์ศรีด้วยลายของ ยอดแชมป์โลกครับขวัญใจมวยเม็กซิกันครับ โอ้แต่โดนเยอะนะครับเนี่ยโมราเลสเนี่ย
Look at Morales wobble in the face of the constant onslaught from Pacquiao.
ปาเกียวนี่ก็ต่อยไม่ หยุดครับไม่ให้พักหายใจ ให้คอเลยครับ
Look at the courage of Morales as he continues to try to fire combinations and turn it around.
1 2 3 ยิงซ้ายอีกหมัดหนึ่ง
Yeah, his legs doesn't look too steady at all.
เนี่ยครับเอมานูเอลสจวตก็
Good body shot by Pacquiao with the left hand.
บอกครับว่า ขามันแกว่งๆ นะครับโมราเลสนี่
He mixes in a few more body shots. He may get Morales in serious trouble.
ลองดูครับมวยสากลนี่แ
But it's hard for a slugger like Manny to remember to go to the body.
ม้จะไม่ได้ เป็น ใช้ขาเป็นอาวุธนะครับแต่ว่า
He's so accustomed to starching people upstairs.
ฐานล่างไม่ แน่นเนี่ยโอ้โหมันส่ง ผลนะครับ
Yeah, he still favors that straight left hand of his. He's had so much success with it.
footwork หาย นี่แหมจะเข้าจะออกนี่มัน อืดไปหมดนะครับ แต่เวลาออก
Morales' right hand partially blocked by Pacquiao.
หมัดนี่ฐานล่างไม่แน่นเนี่ยน้ำหนักมันก็หายครับโอ้โหดูปา
A series of Pacquiao shots.
เกียว ยิง 1 2 3 โมราเลสตัดลำ
Morales with a jab and a right hand and a body shot and another right, and suddenly he's back in the fight.
ตัวดูครับจะ เร่งเป็นชุดๆ ปาเกียวเก็บ อาการนะครับ ปลายยกที่ 8ยิง 1 2 ปาเกียวสาวไม่ถึง
Makes Pacquiao miss,
โมราเลส ฉากออกไปครับหมดยก
dances with his feet, allows.
And that, you know, when you get a massage, you get that after a workout.
โอ้ รูป เกม เรื่องรูปเกม
Before that leaves the muscles in a spent position.
เรื่องคะแนน นี่ยังใกล้เคียงนะครับแต่ว่าโอ้โหดูอนาคต
They're totally fatigued and stretched.
So you think Morales is going to get worse and worse here
4 ยกที่ เหลือนี่แม่
Yes,
as they continue to rub his legs?
เนี่ยครับ คะแนนของฮาโรเล เดอร์แมนนี่
Yeah, but I think now what he's going to try to do is counterpunch his way here.
ตอนนี้ให้เสมอแล้วนะครับ 76 76
He's going to
8 ยกที่ผ่านมาก็แบ่งไปคนละ4 ยกครับ
try to catch Morales on the way in. I don't know how much.
เรเดอร์แมน
That's Pacquiao on the way in.
Pacquiao.
ให้อย่างนั้นนะครับนี่เป็นคะแนนอย่างไม่เป็น
Pacquiao, sorry.
ทางการนะครับ
I don't know if he's got the energy to attack consistently.
ที่เรียนค้างไว้ครับว่ารูปเกมคะแนนนี่ ยังสูสีครับแต่ว่า
CompuBox numbers in the eighth, Pacquiao 18 out of 84, Morales 19 out of is already broken in several places.
อนาคตนี่ 90 11 12 นี่ดูแม่
Emanuel, do you think what's been going on in Morales'
ปาเกียว คึกกว่ากันเยอะครับแต่ว่าต้องดูครับโมราเลสนี่อัปคัตสวยครับ
corner is a reflection of the changes in that corner?
เต็ม ปาเกียวฉากออกมา
I think it's just accumulation of a lot of things. I think that
หาช่องจะ เอาคืนแล้วครับบวกกันโอ้โหซ้ายลำ
Pacquiao just seems to be more energetic, much more strength.
ตัวเต็มนะครับหมัดนี้บวกกันอีกหมัดหนึ่ง
And Morales seems like he's just slowed down, and
โมราเลส แข็งใจ
all of the punches he's taking are taking their effect on him, seems like tonight.
โยก ขาไม่ไปครับแต่ เอวยังโยกอยู่ครับโมราเลส
Almost all fights.
ยิง 1-2 ยิงขวาอีกหมัดหนึ่ง
Could it be the difference between Reyes gloves and ring gloves?
ปาเกียว 3 หมัดครับโต้มา
I don't think the gloves would make any difference. I really don't even think the different people in the corner would even make any difference.
ป า เกียวนี่โดน ของโมราเลสนี่ดูจะเฉยๆ ครับแต่โมราเลสโดนของปาเกียวเข้าไปนี่มีวูบมี
You think it's just sheer determination on Pacquiao's part
วาบ
to be more forceful? I think it's partially better use of the right hand, Manny.
Yes, it is. Yeah, and that left hand, the straight left hand through the center has been to be a big, big, big factor now, whereas before the
ซ้ายตรงของปา เกียวเลยครับแหมนี่ครับ
left hand of Morales was landing a lot. Now the
ทะลุ กาดเข้าไปได้หลายที
straight left through the center of Pacquiao is becoming a big factor now.
แล้วนะครับ ปลายยก9ครับ
Punch that he overused and didn't land as often as he wanted to in the first fight.
ตัดลำ ตัว เนี่ยครับฟลอยด์เมเวเธอร์ครับแหมลุกขึ้นเชียร์ครับ
More effective, setting it up with a variety of shots, including some brilliant right hooks and
โบกมือให้ปาเกียวลุยครับ ไม่ทราบถือหางไว้หรือเปล่าบวกกัน
jab from time to time.
นะครับโอ้โหดูขาแกว่งไปเลยครับโมราเลส
And Morales' legs are gone.
ยิง ซ้าย 1 2 3 แหมแล้ว
And they trade at close range, and now Pacquiao's hands are
ปลายยกนี่
as Morales begins to lunge and reach.
กรรมการเห็น ชัดกว่าแล้วครับแหมเอาครับ รัว
His legs are leaving him. His hands don't move at the same speed, and Pacquiao's more and more assertive as the fight goes on.
ดูครับ สภาพไปอ่อนระหวย เต็มทีเลยครับโมราเล สนี่
And going more to the body, Jim.
เต้นหนีครับ นี่แทบจะเป็นภาพที่ไม่ค่อยเคยเห็นนะครับโมราเลสนี่เต้นหนีคู่ชกแบบนี้ <laughs> มี
Morales allows Pacquiao to trade with him and therefore gets hit more often because Pacquiao's hands are faster.
เสียงโห่นิด หน่อย ยก10 ครับดูกันต่อครับ
Power shots in the ninth round.
แล้วก็บอกกันไว้ตรงนี้ครับว่ามวยคู่นี้ยก
Morales 11 of 43.
11 12 ไม่มีครับจบที่ยกนี้ครับ
Pacquiao more effective, 17 out of 15. Harold, how do you have it coming to the 10th?
จบแบบไหนติดตาม
Okay, Jim, 5 rounds to 4,
ครับ ปาเกียวจะล้างตาได้สำเร็จหรือว่าโมราเลสจะย้ำแค้นนะครับ
86, 85, Manny Pacquiao. Jim, I tell you, I thought Morales did win 3 rounds in a row, 3, 4, and 5, but Manny Pacquiao has won everything since.
อย่างไร ก็ตามในคู่นี้นี่มีภาค3 นะครับ
6, 7, 8, 9, all to Manny Pacquiao. He's just taking it to Erik Morales,
อย่างที่ เคยเรียนกันไปครับว่าเราเคยเอามาให้ชมกันไป แล้วครับภาค3 นี่จะอยู่ต้นๆหน่อยครับ
punching him, doing more damage, landing the harder shots.
But now in the first 30 seconds of the 10th round, Morales has reestablished his jab and could be on his way to a potential winning round if he keeps it up.
เดี๋ยว เราจะแปะลิงก์ เอาไว้ใน description กันแล้วกันนะครับ ทั้ง ภาค 1ทั้ง ภาค 3ครับ จะได้ไม่ต้องไป ค้นกันให้เมื่อยครับ
Yeah, I think that has to do with Pacquiao also being a little tired.
มวย มันๆเนี่ยดูกันต่อเนื่องไปเลยครับ
He spit some blood out into the bucket between rounds.
อั
Good body shot by Pacquiao.
ดขวาลำตัวครับยิงซ้ายโอ
Tries for another one.
้ยหายใจยาวครับโมราเลสซ้าย พอต่อยล่างนี่มันงอครับ
Catches Morales with a straight left.
โอ้โหโมราเลส
Erik manages to duck and slip a couple. Doesn't throw, has his hands below his waist.
เปิด ยกนี้มานี่โดนตัดลำตัวหนักๆไป 3-4 หมัด
He's exhausted.
Totally exhausted.
ครับ
You know, it's the one thing he always finished up strong.
ตัวจะแข็งๆเนี่ยนะครับโมรา เลสนี่
And after every exchange, he always fired back. But I think it's pretty much difficult for him to do it now because,
In the last couple minutes, we've seen him back away from contact. We've seen him stand with his hands at his sides and simply duck and slip without throwing.
แล้วนี่จริงๆเป็น ช่วงที่เขาฟอร์ม ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ
That's very not unlike Erik Morales.
3ไฟต์ก่อนหน้านี้นี่แพ้ 2 ชนะ
Another hard right by Pacquiao backs Morales off.
1นะครับ แพ้มาโกอันโตนิโอบาเรรา
Yeah, no defense at all
ในไฟต์ที่ 3ที่ เจอกันนะครับแล้วก็มาชนะปาเกียวแล้วก็ไปแพ้ซาเฮียราฮีมนะครับ แต่แหมไฟต์นี้นี่ดูสภาพแล้ว แพ้อีกก็4ไฟต์ แพ้ไป 3นะ
Now it looks almost like Morales is the one who's off balance.
ครับเป็นช่วงที่ ไม่ค่อยดีเท่า ไหร่ของโมราเลสเลยครับ
Yes, it is. It has no legs. It is very, very, very weak.
อัปเปอร์คัต ยิงซ้ายบน
It would not be surprised for me to see him go down for the first time.
Pacquiao seizing the initiative again.
โอ้ยซ้ายตรงครับทิ่มเข้าไป
Hard left hand stops Morales in his tracks there.
ตรงๆนี่เต็มนะครับหมัดเมื่อสัก ครู่นี่
Erik with his hands at his sides.
ต้องถอยเหมือนกันเอาแต่ดักขวา
He backs away the ropes,
สวยครับแล้วบวกขวาโอ้โห
and he almost did go down on that shot.
เอาครับเอียงไป แล้ว
Yeah, he's fighting, but his legs are so weak that any time he can
โมราเลส จิ้มซ้าย ลงเลยครับโอ้โห
Call, Manny. That's the first real knockdown of Erik Morales' career.
อาจจะไม่ได้เป็น หมัดที่เข้าจุดโฟกัสอะไรนะครับแต่ว่าต่อยแล้วเสียหลักหมุนคว้างลง
Totally exhausted.
ไปแล้วครับแล้วก็
And it seems like he has the same expression that Barrera had on his face when he fought
แรงมันเหลือน้อยแล้วครับ นี่เป็นนับ
Pacquiao.
ครั้งที่2ในชีวิตของโมราเลสนะครับแต่ว่าเป็นเรียก
And now Morales is going to fall farther behind on the scorecards unless he can knock Pacquiao down.
ว่านับจริงๆ จังๆนี่น่าจะครั้ง แรกเลยครับ ไฟที่ ต่อยกับ บาเรร่าไฟแรกโดนนับเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเสียหลักแล้วลุยครับลงไปนั่งเรียบร้อยครับ
There's the second knockdown and the stoppage.
เคนนี่เบเลสโบกมือยุติการชกครับด้วยเวลา
Manny Pacquiao has knocked out the great Erik Morales.
2 นาที 33 วินาทีของยกที่10ครับล้างแค้น
Great victory for Pacquiao.
สำเร็จครับแมนนี่ปาเกียว และนี่ก็เป็นการแพ้แบบไม่ครบยกเป็น
How do you get bigger in the Philippines
ครั้งแรกในชีวิตเลยครับของเอริกโมราเลสด้วย
than being a combination of Ali,
ครับ
Elvis, and Bruce Lee? He just got bigger.
ดูครับ หน้าตาบวมชึ่งไป หมดเลยครับ
He thought he could do it the first time around.
โดนเยอะมากครับไฟนี้
He totally made the point tonight.
ขณะที่คน นี้นี่ล้าง
And he did it the hard way because he took a lot of punches himself early in the fight.
ตาสำเร็จ นอกนั้น นี่ก็โอ้โห
He was behind at the midway point of the fight.
กลายเป็น ดาราขึ้นหิ้งไปแล้วครับ เชลลี่ฟิงเคลนะครับคนสวมแว่นเมื่อสักครู่นี่เข้ามากอด
Brilliant and courageous performance by the
เป็นผู้จัดการคนใหม่ของปาเกียวครับ
Here's the first knockdown, Emanuel Steward.
มาแทน มูราดโมฮัมหมัด
You saw it coming.
ดูนับแรกครับ
Yeah, it was just his legs was gone. I mean, anyway, even a punch on his shoulders would have scored a knockdown.
นี่ครับยิงซ้ายเข้าขมับนะ ครับแล้วก็ กดลงไปนี่ หมุนลงไปนั่งเลยครับ
Another look at knockdown number one.
ดูอีกทีครับกดก็ตรงกกหูนะครับตรงกก
Pacquiao hitting Morales on the top of the head, and often that'll send the
หูตรงขมับ นะครับ
Yeah, just
fighter down.
ไฟที่ต่อยกับบาเรร่าไฟแรก
you can't fight when you don't have any legs to hold your body up.
นี่แหมเหมือน ต่อยคล่อมแล้วก็เสียหลักลงไปครับแต่ว่ากรรมการนับ
Knockdown number two.
แต่นี่ โดนจริง
And at this point, Morales was just looking for a place to hide.
ครับและนี่เป็นจังหวะปิดบัญชีครับ ก็ไม่ได้หนัก หนาอะไรเท่าไหร่แล้วครับแต่ว่ามันโอ้โหแรงมันไม่เหลือแล้ว
And the interject, Pacquiao relentless with rights and lefts.
ครับ
When he started to come complaining about his legs about 3 or 4 rounds earlier, to me, that was indication that
โมราเลส หลังการชกนี่เขาก็ บอกนะครับว่าโอ้โหทำน้ำหนัก เยอะจริงๆครับ หมด เกลี้ยงนะครับโมรา
he realized he was in trouble and he was
เลสแกก็ยอมรับนะครับ
probably going to quit sooner or later.
นี่ครับ 3-4 หมัดหลังนี่ไม่ได้โดนเท่าไหร่นะครับ
Ladies and gentlemen, referee Kenny Bayless steps in and calls a halt to the bout at 2 minutes
นี่ครับก็ 2 นาที
33 seconds of round
33 วินาทีครับของยกที่ 10ครับ
number 10. The winner by TKO victory,
เอาชนะ TKO ไปได้ครับแล้วก็ ได้แชมป์ WC Inter รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทไปครองครับแมนนี่เดอะแพ็กแมนปาเกียวครับ
Manny
นาทีนั้นนี่เรียกว่ายิ่งใหญ่จริงๆนะครับแล้วก็นี่คือไฟต์คลาสสิกประจำสัปดาห์นี้ครับ สัปดาห์หน้าจะเป็นคู่มวยโลกแห่งความทรงจำคู่ไหน หรือว่าอยากดูคู่ไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับสัปดาห์หน้าจะเป็นใครเจอใครโปรดติดตามนะครับวันนี้หมดเวลาแล้ว ครับลาไปก่อน
Final numbers from CompuBox will reflect.
สวัสดีครับ